ซีลคืออะไร หน้าที่หลักของซีลคือการป้องกันการรั่วไหลของสารหล่อลื่น และป้องกันสิ่งปนเปื้อนจากภายนอกเข้าสู่ชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหว ซีลจะช่วยป้องกันการปนเปื้อนของสิ่งสกปรกที่จะเข้าไปทำให้เกิดความเสียหายกับเครื่องจักร ซีลถูกใช้งานอย่างแพร่หลายตั้งแต่เครื่องจักรขนาดใหญ่ จนถึงส่วนประกอบเล็กๆในเครื่องจักร ซีลมีหลากหลายแบบ เราสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ ซีลแบบคงที่ static seal คือซีลที่ใช้งานอยู่กับที่ เช่นซีลฝาถัง ซีลหรือปะเก็นหน้าแปลนต่างๆ ซีลแบบเคลื่อนที่ หรือ Dynamic Seal คือซีลที่มีการเคลื่อนที่ ทั้งแบบหมุน หรือแบบเคลื่อนที่เป็นแนวเส้นตรง เช่นออยซีลที่อยู่ในเพลาหมุนต่างๆ หรือซีลที่อยู่ในกระบอกไฮดรอลิก สิ่งที่ต้องรู้ในการเลือกซีล อุณหภูมิใช้งาน ของเหลวที่ใช้งาน แรงดัน สนใจสั่งซื้อ ซีล โอริง ปะเก็นกันรั่ว และสินค้าอื่นๆ ติดต่อเราได้ที่บริษัท อีโคซีล จำกัด โทร ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง หก แปด หก แปด Facebook Shopee Lazada Ecoseal Thailand Line แอด แอด Ecoseal Thailand